วันนี้อยู่เกม นี่อยู่เกมอ่ะ ชื่อเกมอะไรวะลืม อ๋อนี่จำได้ เกม Skateboard Party นะ ไม่ใช่เกมนี้แหละ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดจนเต็ม เดี๋ยวผมเล่นแบบ mod นะ ไม่ต้องสงสัยผมเล่นโปรผมเล่นโปร โอเคนะเดี๋ยวเป็นหนึ่งเลือกชุดแบบนี้สองชุดในเกมนี้ เอาเป็นชุดสีฟ้ากันคลิปนี้นะ ผมชอบสีนี้ ต่อไปก็ เดี๋ยวเราก็จะเลือกอันนี้กันนะสเก็ต
Oh yeah, gotta love the style.
นี่นี่เลยได้นี่ผมชอบ
Rocking and rolling.
ลายไฟดูร้อนแรงนะ เดี๋ยวผมก็จะเลือกด่านก่อนแบบนึงนะ ด่านนี้ละกันยัง
Enough talking.
ไม่เคยเล่นนะ
Show me what you got.